รอกเบสหยดน้ำนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะอ่าโคตรเท่อะราคาก็ ถูกด้วยนะไม่แพงเลยนะครับไม่แพงเลยแต่ดูการออกแบบของเขาดิ เห็นปะดู spool เห็นปะดูตัวปรับหน่วงเห็นปะดูดิโอ้โหดูดูตัวปรับเบรกนี่ดูฟังเสียงดิเห็นปะ เห็นปะโอ้โหดูการออกแบบของเขาเห็นไหมครับสวยเลยทีเดียวนะดูดิ รอกเท่นะบอกเลยนี่ดูรอกเท่มากเลยนะครับนี่เห็นไหมดูการออกแบบดูก้านหมุนเห็นปะ เท่ปะโอ้โหออกแบบมาสีตัดกันได้สวยงามมากเลยนะโซนด้านล่างเห็นไหมครับนี่ดูมีตัวปรับนะมีตัวปรับเห็นไหมครับนี่มีตัวปรับนะครับอ่ะนี่โอ้โห โคตรดีอ่ะตัวนี้สวยชอบตรงที่มันสวยเซียนเอกชอบนะครับนี่นะโอ้โห นี่ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะตัวนี้นี่ โอ้โห นี่ดีนะครับชอบนะครับเขาออกแบบมาได้สวยงามมากนะครับและที่สำคัญราคาไม่แพงนะตัวเนี้ยเซียนเอกแนะนำนะครับก็ใช้อยู่นะครับย้อนกลับไปดูคลิปของเซียนเอกได้เลยนะครับเซียนเอกก็ใช้อยู่นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับที่ไม่ได้ใช้ก็เลยเอามารีวิวนะครับถือโอกาสเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ